สวัสดีครับพี่น้องครับ มาท่านได้ไปฮอดใส่เลย
เอาบ่เอาสองตัว ไปตัวละเซล
มาลงไปที่ลงของจังได้
ตกบวกไว้สินี่ เป็นบวกเนี่ยครับ
รถยังขึ้น อืม เอารถไถ เออมัน ครับ นุ่มน้ำนุ่มน้ำหมดแวะมัน นาเพื่อนหนักกัน นั่นเนาะ
มันไปตายจอมมามันปุ๊บลงไปซื่อๆน่ะนะ
กำลังจิตตั้งลำ ลงของ
เอารถดึงมา ขึ้นมาคิดว่า
หน้านะ หน้า
อันนี้
มาเอาไอ้นั่นนะเอาโซ่เขาอยู่ไหนวะ โซ่เลือกคันไหนวะเอาคันนี้ดึงก่อน มาคันนี้มีตะขอดากอยู่เอาอวยดากมานะ
ไม่ดักจ้ะพี่
แม่น เป็นไอ้ล้มมีปัญหายังบ่
หายไปอยู่
หาย
มันหายไปที่หนึ่งหายไปแดง เหลือ3-4 บาท
แล้วก็จังขึ้นมา
แม่น
จอดเอาเตี๋ย
บ่จอดเติมน้ำมันพอดี หัวออกหมองเก้าอ่ะหัวฟี่ออกหมองเก้า
หาแนวไว้
มาถอยดากมากัน
เปลี่ยนไม่แล้ววะเจ๊
เปลี่ยนแล้วบ่เซาครับ
บัดที่นี่ฮะ
บ่เซาครับ
บ่เศร้า
ครับ
บัดที่นี่เอาไหนบัดนี้
ยังบ่ทันได้รู้ครับเมื่อเช้าก็แก้ปัญหามาก่อนนั่นสิ รอไปร้านเบรกพุ่นล่ะครับ
สร้าง ไฟ
เพราะว่าเสียงลมมันหายแล้ว
หายครับเป็นลังบาด
เออ
ยามเช้าเดี๋ยวมันก็เป็นอีกอะ นั่นเป็นหยัง
หนาวบ่ได้ เอาผ้าห่มห่มให้มัน
เอาแม่เชิญ ถอยมาน่ะ
บ่เป็นห้อยเขาฉีดไว้ที่เดียว
เดี๋ยวรถไถเพิ่นสิมารถไถเพิ่นน้อยอันนั้น
เนี่ยห้อยเพิ่นฉีดไว้สเปรย์บ่หน้าเวทีดิ
บ่แม่นผมนี่ล่ะเป็นผู้กำหนดมา ที่แรกกันมันเป็นคันแท้อยู่นี่ บัดที่นี่ผมว่าคันแท้อยู่นี่มันเวทีมันสิอยู่พี่มันสิบ่
ครับ
ได้หลายบัดนี้เพิ่นเลยว่าให้รถลำโพงนี่คอมมาพี่บัด คอมคันแท้คันนี้
ครับ
เขามาแบ่งส่วนไปนี่เวียด สังกะสีสิไปอ้อมรถเจ้า
ครับ
สังกะสีสิไปนี่แหละไปหน้าเวทีเขาสิอ้อมรถเจ้าขึ้นไปหัน
ครับ
กับนี่แหละ แบ่งบัดนี้
ก็ประมาณนี้แหละครับกลางก็อยู่วังๆนี่แหละ
เออ ไปหาโบสถ์ได้ไปตรงๆใช่ไหม
ครับ
ไปหาโบสถ์ตรงๆ นั่นเองเป็นคันแท้อยู่ คันแท้ออก
ฮะลงของเลยเดี๋ยวบ่เอารถเฮาลองกันเลย
แล้วที่เอาตะเกียบมานั่น
บ่ร้องคนเดียวมาอยู่
ว่าเพิ่นเอารถไถมาแล้ว
รถไถ3 คันหมดอ่ะ
การผมว่าจะเอาตะเกียบมานั่น
อยากซอยตัวเจ้าของเองก่อนนะ
เอามาเอาการผม
เอ้เอาตะเกียบไปเจ้าวัด หรือ
เอาไปสามอัน
ดินดานของผมอยู่
บ่รู้ครับหมอนั่นนี่เฮ็ดหยังเอาไฮดรอลิกเตี่ย บ่น่านะบ่แม่นมันสิได้เอาไฮดรอลิกดัน
ฮะ
เบิ่งเลยครับ
ว่าน่าจะเปิดดึงดักละน่าจะเปิดเอาอ่ะ อ๋อดึงดักนะ
เดี๋ยวรอเบิ่งรถไถครับ
ไทยไปยึดเดี๋ยวนี้เลย ไทย3 คันหมดเลยคุณเอามา
ไปไปเลยไป
นี่บ่เริ่มจากนี่บ่กลางอ่ะ กลางอ่ะ
บ่กลางให้ไว้อยู่พี่บ่ มาในตะกร้า
ขอ5,000
ครับโอ้เหลือๆครับ5,000ได้ครับ 2 3 4 5 7 8 9 10 11 2 1 2 3 4 8 12
ไปตรงเลย โอ้มึงมาอยู่
พอละ <laughs> มาร้องหรอปะ
ไปตรงไป ขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้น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  หักขวาไปหักขวาไป หักขวาไปเลยขวาไปเลย
เออเวทีไปพุ่นเด้อ
ซ้ายซ้าย ซ้ายซะแล้วขวาจังไหนเพื่อที่หันไปบน
บ่
เบิดเองไงละ
62แล้ว
ไปหักซ้ายไปเบิดเลย เอาหลังเขาบอกเลยไปบังได้เลย
วางกันวางไปเกียร์ทันว่า
ก็นี่เนาะ
ปกติหัวรถมันก็อยู่ซี่หน้านี่แหละ
แล้วเอารถมาไล่
ครับ
มา เก้าแล้วนะ เอียก
เอกเอกเอก
เลยตรงเลย ไป ยัน
ขอล็อกนี่เดี๋ยว
นี่จะเก้าแล้วเนี่ย
ขอล็อก
ไม่ยัง พอไปยัง รถนั่งร้านลงเบิดแล้วก็บอกซะละ
ไม่
ไม่ยังหรอก คลิปนี้จะฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับแต่รอรถไถเพิ่นกันมาเนี่ย